สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำคอปกบัวแหลม ที่เห็นจากภาพที่โชว์นะคะ มีวิธีการทำที่ง่ายค่ะ จะกำหนด รอบคอที่ 19 เซนติเมตร คอหลัง 9 เซนติเมตร คอหน้า 10 เซนติเมตร มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้ตีเส้นออกมาก่อนนะคะ กะประมาณ สัก 25 เซนติเมตร แล้วก็จากมุมนี้นะคะ ตีตั้งฉากขึ้นไปค่ะ สัก 12 เซนติเมตร จากมุมนี้นะคะ ก็กำหนดจุดคอหลัง 9 เซนติเมตร แล้วก็คอหน้า 10 เซนติเมตร จากจุดคอหน้านะคะ ให้วัดออกมา 3.5 เซนติเมตร จากจุดนี้ ตีเส้นขึ้นไป 6.5 เซนติเมตร จะเป็น ขนาดของคอปกนะคะ จากจุดคอหลัง วัดขึ้นไป 2.5 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็จากมุมทางด้านซ้ายมือ วัดขึ้นไป 3 เซนติเมตร ต่อไปนะคะก็ให้ ตีเส้นจากเส้นนี้นะคะ คอหน้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้โค้งเส้นนะคะ ไปหาทางด้านซ้ายมือนะคะที่กำหนดจุดไว้ จากจุดคอหลังหลังจากโค้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้วัดขึ้นไปอีก 6.5 เซนติเมตร ตีตั้งฉากขึ้นไปค่ะ ทางด้านซ้ายมือก็วัดขึ้นไป 5 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งเส้นใหม่ค่ะ จะเป็น คอปกนะคะ แต่ถ้าต้องการให้คอปกเล็กกว่าเดิมนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ อาจจะตรงจุดนี้นะคะ อาจจะใช้ 6.3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งให้ลดหลั่นไปนะคะ มุมนี้ก็อาจจะ 6.3 มุมนี้อาจจะ 4.8 ตรงส่วนนี้จะเป็นคอที่พับด้านหลังนะคะ จะเล็กกว่าด้านหน้า จุดนี้เราจะวางสันทบนะคะ อาจจะวางผ้าเฉลียงก็ได้ ในภาพที่โชว์นี้จะเป็นการวางผ้าเฉลียงซึ่งก็สวยดีค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นจุด แนวคอนะคะที่นำไป ติดกับ ตัวเสื้อค่ะ โค้งให้สวยงามนะคะ ให้เป็นรูปคอนิดๆ แล้วก็เราก็ตัดออกมานะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้เราก็วางสันทบ ส่วนคอปกด้านหลังจะเล็กกว่าด้านหน้านะคะ ด้านหน้าอาจจะ 6.3 ด้านหลังอาจจะ 4.5 คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ